สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพูดถึง ความในใจนิดนึงนะครับ ตอนผมเป็น วัยรุ่นเนี่ยตอนอายุ20เนี่ย คือผมเนี่ยมีโอกาสได้บวช2 เดือนกับ20 วัน อีก3 วันจะเข้าพรรษาเนี่ยผมสึกก่อน คือผมบวชไม่ถึงพรรษาพูดตรงๆนะ แต่ผมจะมาบอกว่า คุณทั้งหลายคุณผู้ชายทั้งหลายเนี่ย ที่มีโอกาสได้บวชเนี่ยบอกว่า คุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดนะครับเป็นคนที่โชคดีมากเลย เพราะอะไรเพราะการบวชเนี่ยอย่างแรกเลยนะต้องเกิดเป็นผู้ชาย นะครับ ถึง <coughs> จะได้บวช อย่างที่สองเนี่ยการบวชเนี่ยมันเปลี่ยนสถานะคุณนะครับ ไม่ว่าคุณจะเคยสำมะเลเทเมา นะจะเป็นคนที่ ไม่ตั้งใจเรียนจะเป็นนักเลงหัวไม้จะเป็นอะไรก็ตามเนี่ย พอคุณบวชปุ๊บเนี่ย คนที่เคยเกลียดคุณเนี่ยเขาจะไหว้คุณ นะอันนี้อย่างที่สองนะครับ อย่างที่สามเนี่ย อะไรครับ การที่คุณเป็นนักบวชเนี่ยเป็นพระเนี่ย คุณจะได้อะไรก่อนฆราวาสเช่นอะไรครับ กินข้าวก่อนใช่ไหมครับ ได้ทำอะไรก่อนเนี่ยเขาจะให้คุณก่อน กินของที่ดีกว่านะครับ เชื่อไหม บางคนเนี่ยยากจนนะ มีอุตส่าห์ไปหาของดีๆมาเพื่อถวายพระ เขาคิดว่าอะไรเขาคิดว่าเป็นเนื้อนาบุญนะครับอันนี้คือสิ่งที่ คนที่บวชเนี่ยควรจะสำนึกไว้ คุณเป็นคนที่โชคดีมากๆและอย่างที่สี่คืออะไรครับ คุณได้มีโอกาสได้ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า ถ้าคุณเจอ อาจารย์ดีๆนะครับที่สอนธรรมะที่ถูกต้องหรือไม่ คุณ อ่านหนังสือดีๆนะครับในวัดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพระไตรปิฎกไม่ว่าจะเป็นตำรับตำราต่างๆเนี่ย มันจะทำให้ คุณเข้าใจธรรมชาติเข้าใจธรรมะได้มากขึ้นนะครับ ผมถึงบอกว่า คนที่มีโอกาสบวชเนี่ยนะครับ พูดตรงๆนะผมยังเสียดายเลยที่ผมเนี่ยต้องทำงานผมไม่มีโอกาสบวชได้นานไง นะครับ ผมต้องสึกมาทำงานเพื่อ ส่งตัวเองเรียนแล้วก็ ส่งทางบ้านนะครับ แต่ก็บอกว่า ไอ้2 เดือนหรือ20 วันที่ผมบวชเนี่ยเป็นอะไรที่ ทำให้ผมได้มีโอกาสศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า นะครับแล้วก็ นำมาใช้เวลาเกิดปัญหาบางครั้งอาจจะหลงลืมนะบางครั้งอาจจะลืมตัวบ้างตามภาษาวัยหนุ่ม ทำผิดพลาดไปบ้างในชีวิตแต่ทุกครั้งที่เกิดปัญหาเนี่ยธรรมะที่เคยศึกษาเนี่ย มันจะเข้ามานะครับ <coughs> เข้ามาทำให้เราเกิดความทุกข์น้อยลง นะช่วยทำให้เราแก้ไขปัญหาในชีวิตได้ ถึงบอกว่า จะใช้คำว่าอิจฉามันก็แรงเกินไปนะครับ อ่ะบอกว่าผมรู้สึกว่า คนที่บวชมีโอกาสได้บวชมีโอกาสที่ดีนะครับมีโอกาสที่ดีมากๆ คุณจะบวชไม่นานหรือคุณจะบวชตลอดชีวิตก็ถือว่าคุณมีโอกาสที่ดีมากๆ ที่ได้ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้านะครับ ผมจะบอกว่าอันนี้ขอเล่าความรู้สึกนิดนึงนะครับ วันแรกที่ผมบวชเนี่ย คือก่อนที่ผมบวชเนี่ยผมไปอยู่วัดมา ครึ่งเดือนไปท่องหันหน้ากับ เจ้าวาดตอนนั้นนะครับคือหลวงปู่โต๊ะ วัดโพภาวนารามท่านเป็นเจ้าวาด แต่และท่านเป็นพระที่ดีมากเลยนะ ท่านจะสอนธรรมะสอนอะไรสอนนั่งกรรมฐานเป็นพระที่ดีมากๆนะครับ ท่านบอกว่า หลวงปู่จะเตือนหลวงปู่จะเตือนคุณนะ ว่า คุณบวชเนี่ยคิดเสมอเลยนะว่าเราเนี่ย จะกินจะใช้เนี่ย เหนือหัวคน บอกว่าคุณอาจจะยังไม่เข้าใจแต่พอคุณบวชไปเนี่ย แล้วคุณจะรู้เองว่า เราเนี่ยใช้ของบนหัวคนกินของบนหัวคน ไม่ว่าจะเป็น คนตำแหน่งสูงตำแหน่งใหญ่แม้กระทั่งพระราชาเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เนี่ย คุณเนี่ยกินของบนหัวเขาโอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ คือผมก็ ยังเก็บความสงสัยไว้นะครับแต่หลังจากที่ <coughs> ผมถอดชุดนาคออก และใส่ผ้าเหลืองเนี่ยนะครับหลังจากสวด ญัตติเสร็จแล้วเนี่ยออกมาที่หน้าโบสถ์เนี่ย บอกตรงๆนะ ใจผมหล่น มันไม่รู้หล่นเพราะดีใจหรือหล่นเพราะว่า คือมันสับสนไง คือแม่ผมเนี่ย ก้มกราบผมที่เท้าคือ จะบอกว่าปกติแล้วเนี่ย เราเนี่ยต้องกราบใช่ไหม เราต้องกราบพ่อแม่เรา คือพ่อผมเสียมานานแล้ว ไม่มีโอกาสได้เห็นผมบวช ก็ ทันทีที่ผมก้าวออกจากโบสถ์เนี่ยแม่ผมเนี่ยก้มกราบผมที่เท้า คือเราก็กราบตอบไม่ได้เพราะเราอยู่ในเพศที่สูงกว่าเราเป็นพระใช่ไหมครับศีลมันสูงกว่า แล้วช่วงนั้นตายายผมก็ยังอยู่ ตายายผมก็ก้มลงกราบผมที่เท้า แล้วก็ญาติพี่น้องอานะครับอาแล้วก็เพื่อนเนี่ยก็มากราบ คือ ความรู้สึกตอนนั้น มันไม่ใช่ว่าดีใจอ่ะแต่มันความรู้สึกว่าเฮ้ย นี่เรา แบบอยู่ในจุดนี้เลยเหรอจุดที่เขาต้องมากราบไหว้เราอ่ะ นะครับ คือเกิดความรู้สึกว่า มันไม่ใช่ว่าดีใจนะ มันเป็นความรู้สึกว่าเหมือนกับเราต้องรับผิดชอบหลายๆอย่างความรู้สึกตอนนั้นนะ รับผิดชอบหลายๆอย่าง คือคิดดูซิว่า แม่เรานะครับตาเรายายเรานะคนที่ เราจะต้องกราบไหว้เขาเมื่อเราเป็นฆราวาสเนี่ย เขามากราบเท้าเราเขามาไหว้เราเนี่ย ความรู้สึกแบบ ถ้าผมเป็นพระที่ชั่วนะ ถ้าผมเป็นพระที่ชั่วเนี่ยนะ ผมจะต้องรับกรรมตกนรกขนาดไหน นะครับ ทันใดนั้นเนี่ยคำสอนของหลวงปู่โตมันก็แล่นเข้ามาในหัว บอกว่า คุณจะต้องใช้ของบนหัวคนกินของบนหัวคน หลังจากนั้นเนี่ย ก็ไปฉันเพล ก่อนฉันเพลเนี่ย คนที่มาให้ผม ฉันเนี่ย เขาก็เอาของจบเหนือหัวไม่ว่าจะเป็นแม่ผมตายายผมญาติกันเอาของมาจบบนหัวแล้วก็มา ให้ผมฉัน นะครับ คือความรู้สึกเราเนี่ย ไม่รู้สิความรู้สึกเราแบบ นี่เราได้กินแบบ มันเหมือนเขาคาดหวังไง เขาคาดหวังว่าอะไรครับเขาคาดหวังเราเนี่ยเป็นเนื้อนาบุญ เขาคิดว่าเขาทำบุญกับคนทั่วไปเนี่ยมันไม่ได้บุญเท่ากับ ทำกับพระใช่ไหมครับเพราะพระมีศีลเหนือกว่าศีล227ข้อ ผมเนี่ยกินข้าวด้วย เหมือนกับ มันความรู้สึกอะความรู้สึกมันเหมือนกับ การรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ คือเราเนี่ยจะประมาทไม่ได้เราจะชั่วไม่ได้เอาพูดตรงนะ เราจะชั่วไม่ได้ <coughs> และหลังจากผมบวชไป1วันนะครับ ก็มีพระบวชใหม่แต่แก่แล้วตอนนั้นอายุแกน่าจะ60กว่า เขาชื่อตะไมนะครับ หลวงตะไมนะครับ ตะไมเนี่ยผมรู้จักตั้งแต่เด็กๆตะไมเนี่ยแกถีบสำล้อนะถีบสำล้อแล้วกินเหล้า เมาหยำไปอ่ะ นะครับบางทีก็นอนตามข้างถนน อยู่ๆเนี่ยผมบวชได้1วันเนี่ยตะไมแกนึกยังไงแกมาบวช เพื่อนๆเชื่อไหมครับ ตะไม คนขี้เหล้า คนที่นอนกลางถนน คนที่ ตามเนื้อตามตัวมีแต่กลิ่นเหล้าเนี่ยมีแต่คนรังเกียจ มีแต่คนดูถูกแกนะครับ พอบวชเนี่ยเป็นหลวงตะไมเนี่ย วันรุ่งขึ้น ตะไมไปบิณฑบาตกับผม แต่ว่า ท่านเดินตามหลังผมเพราะผมบวชก่อนหนึ่งวันนะครับ หลวงตะไมเดินตามหลังผมเนี่ย มีแต่คนกราบมีแต่คนไหว้มีแต่คน มันก็ จาก ตาแก่ขี้เมาเนี่ย พอห่มผ้าเหลืองเนี่ย สถานะมันเปลี่ยน นะครับ แกเดินไปไหนก็มีแต่คนกราบคนไหว้ แล้วก็ผมก็นึกถึงคำของหลวงปู่โตะเหมือนเดิมนะครับ คุณใช้ของบนหัวคนคุณกินของบนหัวคน ถ้าคุณทำไม่ดีถ้าคุณทำชั่ว มันจะบาปขนาดไหน คนกราบไหว้คุณไม่ว่าจะเป็นผู้ให้กำเนิดใช่ไหมแม่เนี่ยต้องมากราบเราตายายต้องมากราบเรา นะครับ ความรู้สึกตอนนั้นคือ เอาตรงๆนะ มันเหมือนภารกิจอ่ะมันเหมือนกับเรารับอะไรบางอย่างที่ต้องแบบ เป็น ถ้าเป็นสมัยนี้เขาเรียกอะไรนะ ตัวแทนหมู่บ้านแล้วกัน เราเหมือนคนที่ต้องศึกษาธรรมะเพื่อไปบอกกล่าวไปสอนเขา นะครับ เราจะทำชั่วเนี่ยพอเราทำชั่วจะผิดศีลปุ๊บเนี่ย ความรู้สึกมันเตือนมันเตือนตลอดนะ มันเตือนตลอดเฮ้ยไม่ได้นะ ข้าวทุกเม็ดที่กินเนี่ยมันมาจาก มันจากคนที่เขาคาดหวังเราใช่ไหมครับ เขาคาดหวังเราเขาคาดหวังว่าเรากินข้าวแล้วเนี่ย เขาจะได้ขึ้นสวรรค์เรากินข้าวเขาใช่ไหมเขาจะได้ขึ้นสวรรค์ เพราะเขาไม่ได้เห็นเราเป็นมนุษย์นะครับเขาเห็นเราเป็นเหมือนกึ่งเทพพระเนี่ย แค่ผ้าเหลืองเนี่ย มันทำให้มันทำให้อะไรชีวิตมันเปลี่ยนอะนะครับ อย่างผมอาจเป็นเรื่องปกติ แต่อย่างหลวงตาไมเนี่ยนะครับหลวงตาไมเนี่ย ตาแก่ขี้เหล้าเนี่ย เพียงวันเดียวตาแก่ขี้เหล้ากลายเป็นที่ว่า เดินผ่านครูบาอาจารย์เดินผ่านข้าราชการเดินผ่านในอำเภอผู้ว่า ต้องยกมือไหว้หลวงตาไม เขาไหว้ตาแก่ขี้เมาเหรอไม่ใช่ เขาไหว้อะไรครับเขาไหว้เพราะ จีวรผ้าเหลืองที่มันห่มอยู่ มันศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้น นะครับ นี่คือเครื่องหมาย ที่ผมนึกบอกว่า คนที่มีโอกาสได้มาบวชเนี่ย คุณโชคดีมาก คุณโชคดีมากๆเลยนะไม่ว่าคุณจะบวชนานบวชไม่นานเนี่ย ชีวิตคุณเปลี่ยน นะครับ และในช่วงที่ผมบวชเนี่ย เมื่อผมเกิดความรู้สึกว่า พูดตรงๆนะ ใครว่าบวชแล้วมีความสุขนี่ สำหรับผมเนี่ยนะ มันจะว่าสุขไหม มันก็สุขอะสุขในเพศของพระ ของพระนะครับแต่มันก็เกิดความรู้สึกว่าเหมือน เราแบกภาระอันหนักอึ้ง นะครับผมเหมือนความรู้สึกผมเหมือนผมแบกภาระ นะ ทุก เวลาตื่นขึ้นมาเนี่ยมันนึกตลอดไงมันนึกว่า เราถ้ามันพลาดขึ้นมาเนี่ย เราตกนรกหนักนะ มันมองนะมันเห็นภาพแม่ที่กำลังไหว้ เห็นภาพตาภาพยายที่ก้มกราบเท้าเนี่ย ความรู้สึกมันบอกเราไงว่าเฮ้ย เราจะอยู่เป็นพระถ้าเราพลาดขึ้นมาเนี่ย มันบาป แล้วคือถึงแม้ใครไม่รู้แต่ตัวเรารู้ นะครับเรากินข้าวทุกเม็ดเนี่ยเรารู้ไง ว่าเราไม่ใช่พระดี ถ้าเราทำนะ ถ้าเราผิดศีลถ้าเราอาบัตินะ ทำให้เราต้องระวังตัว แล้วจะว่าเป็น จังหวะดีหรือไงก็ได้ คือตอนที่ผมสวดเนี่ยผมบวชเนี่ยผมก็ สวดมนต์นั่งสมาธินะตามที่หลวงปู่โต๊ะบอก หลวงปู่เนี่ยท่านก็เมตตา ท่านก็ มีตู้พระไตรปิฎก ท่านก็ให้กุญแจผมกุญแจที่ไขตู้พระไตรปิฎกเนี่ย ท่านบอกว่าว่างก็อ่านทีนี้ไอ้ผมเนี่ยบวชไม่ได้ทำอะไรมันก็ว่างทั้งวันใช่ไหมครับ ฉันเช้าฉันเพลเสร็จ ผมก็อ่านพระไตรปิฎกนี่แหละ เขาแปลเป็นภาษาไทยไงของสยามรัฐ ผมก็อ่าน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 เฮ้ยอ่านจนเรา คือแบบ ไม่ได้ว่าโชว์ไม่ได้อะไรนะอ่านจนเรารู้อ่ะเรารู้หลักธรรม รู้ว่าคำสอนของพระเจ้าเป็นอย่างไรนะครับ และมันดีอยู่อย่างหนึ่ง วัดที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ เขาไม่มีสอนเรื่องไอ้ไสยศาสตร์นะ ไม่มีไสยศาสตร์ไม่มีที่ว่าจะต้องบูชานู่นบูชานี่นะครับ ท่านสอนธรรมะ ท่านสอนหลักการบริหารหลักการอะไรที่ใช้ในชีวิตประจำวัน จะเป็นฆราวาสใช้หลักธรรมนี้เป็นพระใช้หลักธรรมนี้นะครับ มันทำให้ผม ได้ ฟังธรรมจากหลวงปู่โต๊ะแล้วก็อ่านพระไตรปิฎก จนถึงจุดหนึ่งนะครับจุดหนึ่งเนี่ยอีก3 วันจะเข้าพรรษาแล้ว คืออย่างที่ผมบอกนะ ถ้าเป็นสมัยเนี้ยถ้าเป็น บางคนบอกอะไรนะเอ้ย คุณไม่มีบุญที่จะอยู่ต่อ <laughs> ไม่ใช่หรอกผมมาคิดว่า ถ้าผมเป็นฆราวาสเนี่ย ผมจะคล่องตัวกว่า จริงๆผมจะคล่องตัวกว่าผมยังมีความโลภผมยังอยากมีครอบครัวผมยังอยากมีชีวิตเหมือนปุถุชนทั่วไป เพียงแต่ผมจะใช้หลักธรรมของพุทธเจ้าเนี่ย ในการบริหารชีวิตผม มันก็เลยทำให้ผมคิดว่า แล้วช่วงนั้นเนี่ย คือแม่ผมก็อายุมาก นะครับ แกก็เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กตลอดอ่ะ แล้วน้องก็ กำลังเรียนต่อ ผมก็อยากจะเข้ามาทำงาน หาเงินส่งบ้านส่งตัวเองเรียน ก็เลยตัดสินใจสึก ตอนที่ไปสึกเนี่ยก็ ไปสึกกับหลวงปู่โต๊ะนะครับ แล้วก็พระ ที่เป็นพยาน ท่านก็บอกว่าก็เสียดายอยู่นะ ว่าอยากจะให้ช่วยอะไรแต่ช่วยงานช่วยการอะไรเงี้ยแต่ในเมื่อจะเอาดีทางฆราวาสเนี่ย ก็ หลวงปู่ก็ยินดีหลวงปู่ก็ยินดีด้วย เพราะว่า ถ้าหลวงปู่พูดมา คำนึงทุกวันนี้ยังจำได้เลย ประโยคที่หลวงปู่พูดเนี่ยว่า ถ้ารู้ว่าไม่ไหว ถ้ารู้ว่ายังอยากมีความสุขในทางโลก สึก ดีกว่า ฝืนอยู่แล้วทำชั่ว มันจะเป็นตาบาปแก่ตัวเอง มันไม่ทำให้ศาสนาเสื่อมแต่ตัวเราจะเสื่อมไม่มีใครรู้แต่เรารู้ ว่าเราเป็นพระดีหรือไม่ดี สู้สึกไปเป็นฆราวาส แล้วเอาธรรมะเนี่ยไปใช้ ไปสอนไปอะไรยังดีเสียกว่า มาฝืนอยู่ ถ้าอยู่ไม่ไหวให้สึกนะอย่าได้คิดทำชั่วในเพศบรรพชิต มันก็เป็นคำที่หลวงปู่โต๊ะบอก นะครับ วัดโพภาวนารามจังหวัดชัยนาทเมื่อ เกือบ30 ปีก่อน ผมก็เลยตัดสินใจสึกออกมานะครับ ก็ ที่เล่าเนี่ย ก็ยังอยากจะบอกว่า สำหรับคนที่บวชเนี่ยคุณมีโอกาสดีคุณมีโอกาสดีกว่าผมมาก คุณมีโอกาสได้บวชนานๆคุณมีโอกาสได้ใช้ชีวิตพระ คุณมีโอกาสที่ จะศึกษาคำสั่งสอนของเจ้าแล้วเอามาใช้เอามาสอนญาติโยม แต่ก็อยากจะ ฝากบอกนะครับฝากบอก พระคนห่มเหลือง หลายๆท่านหลายๆรูป ที่ ไม่สนใจคำสั่งสอนของพระเจ้าแต่คุณเนี่ยกินใช้บนหัวคนนะครับ การบวชเนี่ย ทำให้ฐานะคุณเปลี่ยนนะครับ แต่ที่บอกอ่ะไม่ว่าเจ้าฟ้ามหากษัตริย์รัฐมนตรี ต่างๆเห็นคุณเขาต้องกราบคุณเขาต้องไหว้คุณซึ่งถ้าเป็นฆราวาสเนี่ยคุณทำไม่ได้ คุณใช้ของบนหัวคน จะต้องสำนึกและสำเนียกว่า จะต้อง ปฏิบัติธรรมจะต้องตั้งใจศึกษาธรรมะ เพราะว่าคนที่เขากราบไหว้คุณเนี่ยเขาไม่มีเวลามาศึกษาธรรมะ ใช่ไหม เขาทำมาหากินเขาไม่มีเวลาหรอกเขาก็คาดหวังว่าสิ่งที่เขาทำบุญมาเนี่ยให้คุณเนี่ย คุณจะตอบแทนเขาด้วยธรรมะให้ความสุข เวลาเขามีความทุกข์นะครับ ให้เขาพ้นทุกข์ที่แท้จริงนะครับ เช่นเขามีปัญหาเรื่องครอบครัว เรื่อง งานเรื่องการเข้ามาปรึกษาคุณ คุณก็ต้องให้คำปรึกษาเขาตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้า ไม่ใช่ไปชี้นำให้เขาไป เป่าน้ำอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากนะครับบูชานู่นบูชานี่ซึ่งไม่ใช่คำสั่งสอนของพระเจ้า มันไม่คุ้มกับ ของที่เขา อยู่บนเทินบนหัวแล้วมาให้คุณนะครับ อยากจะฝากนะ พระรูปไหนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ปฏิบัติต่อไปเป็นเนื้อนาบุญ พระรูปไหนที่ รู้สึกว่าจะเริ่มไม่ค่อยดีถ้าไม่ไหวให้สึก ถ้าทำพลาดแล้วให้ยอมรับออกมานะครับอย่ากินอย่าใช้ของบนหัวคน นะครับ มันเป็นบาป ซึ่งมันไม่เป็นผลดีเลยนะครับ ก็อยากจะฝากบอกไว้แค่นี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ